สวัสดีค่ะทุกคนเราก็จะมาทำแปลงผักนะคะ ตรงนี้ขุดแปลงต่อจากแปลงที่แล้วนะแต่จะเอาพริกลงค่ะพริกลงดินเนาะ พริกกระถางค่ะทุกคนว่าจะเอาลงดินให้หมดนะคะตรงนี้ จะได้เพิ่มผลผลิตเยอะๆเลี้ยงในกระถางก็โตนะคะแต่ว่าเลี้ยงในดินน่าจะ work กว่า เราก็เลยมาขุดทำแปลงค่ะทุกคน ขุดตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ก็จะใช้ดินหน้าดินนี้แหละขุดแล้วก็เอาฟางมาห่มเอาหญ้าแห้งมาห่มดินนะคะ เดินได้ด้วย เรามีน้ำหมักเก่าด้วยเราจะมาลดดินเรานะคะ ให้เขานิ่มตัวลงสักหน่อย อันนี้เป็นน้ำหมักปลานะคะทุกคนน้ำของน้ำหมักปลา ดินเราเป็นดินเหนียวแข็งแล้วก็มีแต่หินนะคะเราก็เลยต้องบำรุงดิน อันนี้เป็นเศษขี้ปลา เศษกากปลาเปลือกปลาก้างปลานะคะก็ลงไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเอาเอ่อ หญ้าแห้งนะคะเอามาทับถม เอามาถม ต้องสร้างบ้านให้ไส้เดือนก่อนในตรงนี้ค่ะทุกคน เราก็ใช้ดินในในแปลงนี่แหละทำไปเลยนะคะขุดแล้วก็ ทำให้ร่วนเลยแล้วก็ เราเอาน้ำหมักน้ำน้ำหมักปลานะคะมาราดเลย เดี๋ยวเราจะไปเอาหญ้าแห้งมาห่มดิน ให้เขาเป็นปุ๋ยให้ไส้เดือนอยู่ในนี้ ดินก็จะร่วนซุยขึ้นมันก็จะปลูกของได้ เดี๋ยวเราจะไปหาดินหมักที่เราหมักไว้นะคะทุกคนเอามาใส่กับหน้าดินเนาะ นี่ค่ะทุกคนเรามาเอาอ่ามาเอาอ่าเศษดินหมักตรงนี้นะคะ เอาไปปกทับ แปลงผักของเรานะ นี่เลยจ้าทุกคนไปได้เอ่อดินหมักมาแล้วนะคะก็จะเอามาโรยทับบนฟาง บนหญ้าแห้งนะคะ ดินหมักเสร็จ เทลงไปได้เลยไหม เอา เทลงไปก่อนนะคะ บึ้ม เขายุ่ยเขายุบตัวเขาก็จะโอเค เอามาสักสองรสค่ะนี่ ก็จะรดน้ำมาอีกนะคะนี่เอาตัวไปเอาก่อนนะ เราก็จะมาหาเป็นอ่าฝักจามจุรีนะคะ ทุกคนแล้วก็ขูดขูด เอาไปรวมกันแล้วก็เอา แกลบดิบนะคะ มาคลุกผสมใส่เนาะ ก็จะได้เป็น ปุ๋ยดินค่ะ อันนี้เป็นผงถ่านเก่าด้วยนะคะผงถ่านเก่ามีฝักจามจุรีใบฉำฉาใบจามจุรีเก่า ก็รวมกันอยู่ในนี้นะคะ เป็นประโยชน์ได้เหมือนกัน เราก็จะมาหาเป็น ฝักจามจุรีนะคะ ทุกคนแล้วก็ขูดขูด เอาไปรวมกันแล้วก็เอา แกลบดิบนะคะ มาคลุกผสมใส่เนาะ ก็จะได้เป็น ปุ๋ยดินค่ะ อันนี้เป็นผงถ่านเก่าด้วยนะคะผงถ่านเก่ามีฝักจามจุรีใบฉำฉาใบจามจุรีเก่า ก็รวมกันอยู่ในนี้นะคะ เป็นประโยชน์ได้เหมือนกัน คลุกผสม ได้เหมือนกัน ยังเหลืออีกนะคะโอ้ย ว่าเหนื่อยจัง นี่ ได้อีกหนึ่งรถไปค่ะ เอาไปเติมกัน ทำสวนก็เหนื่อยหน่อยนะคะแต่ก็โอเคนะ เพื่ออนาคตวันข้างหน้านะคะทุกคน